เราโหลดเกมเลย เข้าไปตรงแอปโฮมนี่ นี่ไม่ต้องสนใจมัน เข้าไปเลย ให้เราเข้าไปตรงนี้ เขาว่า Mod Edition มันจะให้ทุกคนสต็อปแล้วก็พิมพ์ก่อนเลย กดเข้าไปเลย แล้วมันก็จะมี กดอันแรกแบบนี้เลย ถ้ามันมีแบบนี้นะ เขาว่า Mod Edition กดเข้าไปเลย เลื่อนที่แล้วมันก็จะมีเกมให้โหลดมากมาย นี่กดสักเกมสองเกม เออ เป็นเกมนี้แล้วกัน นอนสาวเลยแล้วกัน Roblox ไม่เกี่ยว Roblox ไม่เกี่ยว Roblox โหลดฟรี Roblox โหลดฟรี นี่ให้เรากดลงไปกับเกม กดที่ Squid Game มาแล้วกัน Squid Game 3D Squid Game 3D อีก วิธีให้กดตรงนี้ กดไปเลย ให้มันรูปน้ำตาลอะ กดลงไปเลย แล้วจากนั้นก็รอสักพักนะครับทุกคน รอให้ทั้งหมดนี้มันอยู่ตรงนี้ข้างล่างนี้ก่อน นั่น เห็นไหม อยู่ข้างล่างนี้เลย จากอยู่ตรงนี้กลายเป็นอยู่ข้างล่างนี้เลย อย่างนั้นให้เรารอสักพักนะครับ รอกี่นาทีก็ได้ เอ้ย ถ้าใครอยากช้าก็ต้องรอนานๆ นี่ให้เรากดตรงนี้เลยนี่ สีฟ้าๆ เนี่ย ที่กล้องสีเหลืองไป กดไปเลย นี่อ่ะ แล้วจากนั้นให้เราดูข้างล่างก่อนว่ามันเด้งอะไรแบบนี้ไหม ให้เรากดคำว่าโอเค แล้วจากนั้นให้เรากดตรงนี้ เรากดนี้ กดลงไปเลย นี่ที่โหลด GTA 5 วิว ผมจะ Squid Game อีก <laughs> สุดยอด สุดยอด ถ้าใครอยากเล่นเกมก็ไปทำตามได้ อย่างนี้สามารถโหลดเกม Poppy Playtime ได้นะเพื่อน บ๊ายบาย